สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ เหมียวก็จะพาทำขนมปังชุบไข่แบบง่ายๆแต่ว่าอร่อยนะคะ เริ่มแรกเราก็นำขนมปังมาทำการหั่นได้เลยค่ะ มีดที่ใช้หั่นน่ะเหมียวแนะนำให้ใช้มีดที่คมหน่อยนะคะ เพราะถ้าเกิดว่าเราใช้มีดที่ไม่คม พอเราหั่นขนมปังแล้ว ตรงขอบขนมปังเนี่ยเขาจะยุบแล้วก็จะดูไม่สวยดูไม่น่าทานนะคะ ในคลิปนะคะเหมียวจะหั่นทีละสองแผ่นเลยค่ะ เมื่อหั่นแล้วเราก็จะได้ทั้งหมดแปดชิ้นนะคะ เดี๋ยวเหมียวขอหั่นส่วนที่เหลือเพิ่มเติมนิดนึงค่ะ นี่นะคะ ถ้าเราใช้มีดคมตรงขอบก็จะมีลักษณะนี้นะคะ คือไม่ยุบค่ะ ต่อไปนะคะเราก็มาเตรียมในส่วนของไข่ โดยเหมียวจะตอกไข่สองฟองลงในชามนะคะ แล้วปรุงรสด้วยเกลือ ครึ่งช้อนชา น้ำตาล ครึ่งช้อนโต๊ะ ตีส่วนผสมให้เข้ากันดี แล้วเหมียวก็จะเพิ่มความนุ่มด้วยการเติมนมสดลงไปด้วยหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ผสมให้เข้ากันดีอีกรอบ โคเลโคเลเลยค่ะ เมื่อเตรียมทุกอย่างเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ จากนั้นเราก็มาเตรียมทอดได้เลยค่ะ การทอดก็ให้ใช้ไฟอ่อนนะคะ เราก็ใส่เนยลงไปก่อน ครึ่งช้อนโต๊ะ บอกเลยว่าหอมมาก จากนั้นนะคะก็นำขนมปังมาชุบไข่ให้ทั่วเลยค่ะ ก่อนทอดนะคะ ก็ทาเนยให้ทั่วกระทะก่อนนะ จากนั้นก็ตักขนมปังลงกระทะได้เลยค่ะ หลังจากที่นำขนมปังลงทอดแล้ว ก็ให้นับไปเลยนะคะ ประมาณ สามสิบ วินาทีค่ะ ซึ่งเหมียวก็จะใช้วิธีนี้เอานะคะ เมื่อนับครบ สามสิบ วิแล้วก็ให้ลองกลับด้านดูนะคะ ดูว่าใช้ได้หรือยังค่ะ ไม่เช่นนั้นนะคะ ขนมปังก็จะไหม้เกินไปค่ะ ถ้าได้สีประมาณนี้ ก็แปลว่าใช้ได้แล้วนะคะ นี่ค่ะ บอกเลยว่าหอมเนยสุดๆเลยค่ะ น่ากินมากๆ เดี๋ยวเหมียวขอตัวทอดส่วนที่เหลือก่อนนะคะ ระหว่างนี้ถ้าเนยหมดแล้ว เราก็สามารถใส่เนยเพิ่มเติมได้เลยนะคะ เมนูนี้นะคะ เหมาะเป็นอาหารเช้า สำหรับเด็กๆ สำหรับผู้ใหญ่ก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นของหวานเอาไว้ทานเล่นก็ได้นะคะ อร่อยหอมเนยมากๆค่ะ อ่ะ เสร็จแล้วนะคะ หน้าตาที่ได้ก็จะประมาณนี้เลยค่ะ มีสีเหลืองหอม น่าทานมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเหมียวจะเพิ่มความอร่อยความหอมด้วยการราดน้ำผึ้งลงไปด้วยนะคะ หรือใครจะราดนมข้นหวานก็จะยิ่งหอมอร่อยขึ้นไปอีกค่ะ ลองทำทานดูนะคะ เมนูนี้ทำง่ายมากๆค่ะ อร่อย มาค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ